สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันนะครับ ตามปกคลิปกันอีกแล้ว เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวประเภทชนชั้นของหุ่นยนต์ หรือว่าดรอยในจักรวาล Star Wars ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนกันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ได้เป็นแฟนตัวยงของ Star Wars สักเท่าไหร่ แต่ก็กล้าพูดตรงๆได้เลยนะครับว่า ผมเนี่ยดูมาเกือบทุกภาคที่เป็นภาคหลัก และจับประเด็นสำคัญสำคัญมาบ้างแล้วซึ่งถ้าหากผมมีการพูดตรงส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไปนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ซึ่งถ้าหากใครที่อยากจะเสริมข้อมูลส่วนตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมข้อมูลประเภทของหุ่นยนต์ หรือว่าดรอยในจักรวาล Star Wars กันเลยดีกว่าครับ โดยก่อนอื่นนะครับ ผมจะขออนุญาตเรียกหุ่นยนต์สั้นๆว่าดรอย ซึ่งในบางทีเนี่ยผมอาจจะพูดว่าหุ่นยนต์ หรือว่าหุ่นดรอย ซึ่งในตรงนี้เนี่ยก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ ซึ่งระดับของดรอยใน Star Wars ก็จะมีการแบ่งคลาสกันออกไปตามแต่ละหน้าที่ และแตกแขนงแยกย่อยกันไปอีกนะครับ โดยหลักๆของคลาสดรอยนั้น จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า คลาส ตามสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ ความฉลาด ซึ่งก็อิงมาจากข้อมูลที่ถูกป้อนเข้ามา หรือเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองผ่านโปรแกรม ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังขึ้นอยู่กับลักษณะของงานที่พวกเขาสร้างขึ้นอีกด้วย เราไปดูกันดีกว่าครับว่าในแต่ละคลาสเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง โดยคลาสที่หนึ่งนะครับ จะเป็นดรอยในระดับวงการศึกษา การแพทย์ ฟิสิกส์ และการคำนวณในระดับต่างๆ พวกเขาจะถูกออกแบบมาให้ทำงานในสาขาคณิต วิทยาศาสตร์ และการรักษาคน แม้ว่าพวกเขาจะมีความรู้เชิงลึกในสาขาที่ถูกถ่ายโอนข้อมูลมา แต่ก็ไม่ค่อยได้รับการตั้งโปรแกรมให้นำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ประจำวันเท่าไหร่นัก ดรอยประเภทนี้จึงจัดอยู่ในการทำงานจำพวกห้องแลบและการรักษาขั้นสูง ซึ่งมีราคาแพงมาก เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยมักจะทำการคำนวณอย่างละเอียด และทำการปฏิบัติหน้าที่ที่แม่นยำตามที่ถูกตั้งโปรแกรมมาครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นแพทย์ ผู้ช่วยแพทย์ ศัลยแพทย์ ซึ่งพวกเขาจะทำงานตลอดเวลา โดยมีการเรียนรู้ความผิดพลาด และทดสอบยาตัวใหม่ๆอยู่เสมอครับ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนของหุ่นวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ซึ่งก็จะมีการศึกษาชีวิตของพืช สัตว์ และแร่ธาตุต่างๆ เพื่อนำมาวิจัยพัฒนาต่อยอดได้ รวมไปถึงหุ่นดรอยวิทยาศาสตร์กายภาพ ที่จะทำงานในเชิงสาขาดาราศาสตร์ หรือจักรวาลวิทยา จำพวกไฮเปอร์ฟิสิกส์ และอภิปรัชญาควอนตัมข้ามมิติ อย่างเช่นการเดินทาง hyperspace หรือก็คือความเร็วมากกว่าแสงนั่นเองครับ ในคลาสที่สองนะครับ จะเป็นประเภทของ Astromech Droid ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ พูดอย่างนี้เนี่ยหากใครที่ยังนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ลองนึกถึงเจ้า R ทู D ทู ก็ได้ครับ หุ่นดรอยประเภทนี้เนี่ยจะเป็นประเภทที่ตั้งโปรแกรมมา เพื่อให้อยู่ในงานสำหรับวิศวะและวิทยาศาสตร์ทางเทคนิค พวกมันจะมีความต่างจากหุ่นคลาสแรก ที่ใช้การคิดคำนวณเป็นสำคัญ ซึ่ง Astromech Droid เนี่ยจะลงงานในลักษณะการซ่อมแซม คำนวณหาความผิดปกติของยาน หรือว่ากลไกที่ซับซ้อนต่างๆได้ เราจึงมักจะเห็นเจ้า R2D2 เนี่ยคอยรับหน้าที่ซ่อมแซมยานต่างๆอยู่เสมอ น่าแปลกนะครับที่หุ่นดรอยคลาสนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยป้อนข้อมูลทางการสื่อสารให้กับมนุษย์ แต่จะเป็นการสื่อสารผ่าน binary ที่เป็นภาษาของดรอยโดยเฉพาะ ซึ่งสำหรับในจักรวาล Star Wars เนี่ยก็มีหลายคนที่เข้าใจภาษานี้กันอยู่แล้วครับ ซึ่งสำหรับประเภทที่สองนะครับอย่าง Astromech Droid เนี่ยนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีหุ่นยนต์จำพวกสำรวจ ที่ทำหน้าที่สำรวจดาวเคราะห์และหาทรัพยากรธรรมชาติในดาวต่างๆ พวกเขายังมีความสามารถในการสำรวจกลุ่มดาวเคราะห์น้อย ในช่องทาง hyperspace หรือแม้แต่ห้วงอวกาศ พวกเขาก็มีค่าสำหรับการวิเคราะห์เฉพาะตัวของพวกเขาเองด้วยครับ ในคลาสที่สามนะครับจะเป็นหุ่นดรอยสำหรับการทูตที่ถูกตั้งโปรแกรมมาให้โต้ตอบกับมนุษย์ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวต่างๆได้ พวกมันถูกกล่าวขานกันว่าเป็นหุ่นดรอยที่ล้ำหน้าที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่เนื่องจากว่ามันมีความอัจฉริยะเฉพาะทางในการสื่อสารเท่านั้น มันจึงถูกจัดอยู่ในหมวดนี้ ซึ่งก็ได้มีการแบ่งแยกออกเป็นสี่หมวดย่อยไปอีกนั่นเอง นั่นก็คือ Protocol Droid ที่ถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อใช้ในการทูต ซึ่งมักจะมีความรู้เกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมต่างๆนับล้านภาษา ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อเป็นเอกอัครราชทูต และนักการทูตในการสร้างสันติวิธี ซึ่งหากใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับ ก็ลองนึกถึง C3PO ก็ได้ครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีหุ่นดรอยสี่จำพวกที่แตกแขนงออกมากันอีก ซึ่งก็ได้แก่ หุ่นยนต์บริวาร หรือว่า Servant Droid ที่ทำงานในครัวเรือนส่วนตัวอย่างเช่นพ่อบ้าน แม่ครัว หรือพ่อครัวส่วนตัวในบ้านที่มีฐานะหน่อยๆ Tutor Droid ซึ่งถูกสร้างและได้รับการตั้งโปรแกรมความรู้ ที่มีความกว้างขวางพอสมควร เพื่อใช้สอนนักเรียนในดาวดวงนั้นครับ Child Care Droid หรือหุ่นยนต์ดรอยดูแลเด็ก ทั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าพวกเขาจะทำหน้าที่ดูแลเด็กน้อยได้อย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีการติดอาวุธหนักอย่างเช่นปืน blaster ก็ได้ เพื่อใช้ในการปกป้องจากเด็กน้อย ในขณะที่พวกเขาได้รับอันตรายครับ และคลาสที่สี่นะครับ ก็จะเป็นคลาสของหุ่นดรอยที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้โดยเฉพาะ ลักษณะหรือรูปร่างจะมีความคล้ายกับหุ่นดรอยคลาสที่ผ่านมาเกือบทั้งหมด แต่จะมีอาวุธครบมือในตัวเอง เพื่อใช้ในงานที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น Security Droid หุ่นดรอยรักษาความปลอดภัย เพื่อใช้ในการปกป้องธุรกิจ บ้านเรือน หรืออาคารที่สำคัญ หุ่นรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะมีอาวุธที่ไม่ร้ายแรงมาก แต่จะมีสัญญาณเตือนภัยที่รวดเร็ว และส่งตรงต่อระบบรักษาเป็นอย่างดีครับ Gladiator Droid หุ่น Gladiator ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับดรอยตัวอื่นๆ เพื่อใช้สร้างความบันเทิงหรือการพนันในสนามประลองโดยเฉพาะ หุ่นจำพวกนี้เนี่ยจะถูกใช้งานไปเรื่อยๆ เพื่อต่อสู้กับศัตรู ซึ่งจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้ จนกว่าพวกเขาจะตายไปข้างหนึ่งนั่นเองครับ ต่อมานะครับ Battle Droid Battle Droid หรือก็คือหุ่นยนต์รบ ที่ใช้ในสงครามทุกรูปแบบ พวกเขาจะมีความคล้ายกับ Gladiator Droid อย่างมาก แต่จะไม่ค่อยถนัดการต่อสู้ในระยะประชิด ส่วนใหญ่จะใช้อาวุธปืนในการต่อสู้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะถูกส่งตัวไปในกองทัพ ซึ่งระบบเนี่ยจะมีการสร้างได้ง่ายกว่า และถูกกว่าหุ่นดรอยตัวอื่นๆอย่างมากครับ ต่อมานะครับ Assassin Droid Assassin Droid จะเป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเฉพาะตัวขึ้นมาหน่อย จากหุ่นยนต์สองประเภทที่ผ่านมา พวกเขาถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้สำหรับฆ่าเป้าหมายที่ได้รับโดยเฉพาะครับ และคลาสสุดท้ายนะครับ คลาสที่ ห้า ซึ่งก็จะเป็นหุ่นดรอยชนชั้นแรงงาน ที่เป็นงานที่ไม่มีใครอยากจะทำ พวกเราจะพบกับดรอยคลาสนี้ได้บ่อยที่สุดนะครับ เพราะเราเนี่ยมักจะเห็นอุตสาหกรรมต่างๆในดวงดาวนับไม่ถ้วน ในจักรวาลของ Star Wars ส่วนใหญ่ผู้คนเนี่ยจะหันมาใช้ดรอยเหล่านี้ เพื่อลดภาระการทำงานของคน ซึ่งมันก็ยังมีราคาที่จับต้องได้ แถมยังมีอยู่ด้วยกันสามหมวดย่อย นั่นก็คือ General Labor Droid หรือหุ่นแรงงานทั่วไป เป็นหุ่นแรงงานที่ทำทุกอย่างที่เจ้าของสั่ง เช่นการยกของหนัก หรือว่าการขนสัมภาระต่างๆ เป็นต้นครับ Labor Specialist Droid หุ่นยนต์ผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงาน เป็นหุ่นยนต์ที่มีความเชี่ยวชาญในสายงานหลักงานเดียว ยกตัวอย่างเช่นการเชื่อม การเดินสายไฟ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะทำงานเฉพาะด้านได้เป็นอย่างดี แต่จะกลับทำงานอย่างอื่นได้ไม่ดีเท่าครับ Hazardous Service Droid ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ หรือดรอยบริการในสถานที่อันตราย ซึ่งเป็นดรอยประเภทแรงงานที่ให้บริการในสถานที่ที่เลวร้าย หรือว่าเสี่ยงอันตรายนั่นแหละครับ โดยเฉพาะกับดาวที่มีอากาศที่ส่งผลต่อการหายใจของมนุษย์ หรือว่ามนุษย์ต่างดาว ซึ่งก็จะใช้เจ้าดรอยพวกนี้เข้าไปทำงานแทนนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีดรอยในคลาสแยกออกมา ตามแต่ละสายงานและบทบาทอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประเภทที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงในงานสายหลักมากนัก ยกตัวอย่างเช่น Administrative Droid ซึ่งก็จะทำหน้าที่เป็นเลขานุการ หรือว่าผู้ช่วยงานเอกสารทั่วไป Construction Droid หุ่นยนต์ก่อสร้างที่ถูกใช้ทั้งสำหรับโครงการก่อสร้าง และการรื้อถอนอาคารทั่วไปครับ Espionage Droid ที่ถูกใช้เป็นสายลับ หรือผู้ก่อวินาศกรรมกับศัตรู Human Replica Droid หรือหุ่นจำลองของมนุษย์ ซึ่งถูกใช้เพื่อปลอมตัวเป็นมนุษย์ในแทบทุกวิถีทาง เพื่อสลับจุดประสงค์บางอย่างครับ Librarian Droid ซึ่งเป็นดรอยประเภทบรรณารักษ์ ถูกใช้สำหรับการจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลในคลังข้อมูลต่างๆครับ Maintenance Droid หุ่นยนต์สำหรับการบำรุงรักษา ถูกใช้เพื่อการตรวจสอบ ทำความสะอาด และบำรุงรักษาระบบทั่วไปครับ Mining Droid หรือ Mining Droid ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับขุดเหมือง แทนแรงงานของคนทั่วไปครับ Navigator Droid หรือว่าหุ่นยนต์นำทางทั่วไป ถูกใช้เพื่อการนำทางไปยังสถานที่ต่างๆ และค้นหาเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดครับ Tracker Droid หุ่นยนต์ติดตาม ที่ถูกใช้เป็นสายลับและเพื่อค้นหาเหยื่อครับ Slicer Droid ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับการแฮ็กข้อมูล หรือว่าปิดระบบความปลอดภัยครับ และสุดท้าย Training Droid หรือว่าหุ่นยนต์ที่ใช้สำหรับการฝึกฝนการต่อสู้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถูกใช้เพื่อการฝึกฝนการต่อสู้อย่างไลท์เซเบอร์เป็นต้นครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของประเภทหุ่นดรอยในแต่ละคลาสต่างๆ ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ